สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ความเชื่อและความศรัทธา เป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เป็นเรื่องของคนที่มีลายมือกากบาท ถ้าท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ท่านครูบาอาจารย์ หมอดูทั้งหลาย ได้เตือนเอาไว้ว่า ให้ท่านอย่าได้พลาดพลั้งทำ5สิ่งต่อไปนี้ เพราะจะทำให้การเงินของท่านตกต่ำ จะเป็นหนี้เป็นสินตลอดชีวิต ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไร ก็จะไม่เจริญรุ่งเรือง และจะมีสิ่งฉุดรั้ง มนต์ดำมืดคอยทำให้ชีวิตของท่านนั้นตกต่ำ และมีแต่โรคภัยไข้เจ็บเข้ามา เบียดเบียนในชีวิต เพราะ5สิ่งต่อไปนี้ จะเปรียบเสมือนภัยนรก ที่แผดเผาการเงินของท่าน และกัดกร่อนชีวิตของท่านให้จมอยู่กับพื้น ไม่เจริญรุ่งเรือง ซึ่ง5อย่างที่ครูบาอาจารย์ได้ย้ำเตือนนั้นก็คือ 1. ห้ามคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือพูดไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นการตะคอกใส่ท่าน พูดลับหลัง หรือบ่นว่าพ่อแม่ตัวเอง ไม่ว่าพ่อแม่จะขัดใจ หรือไม่ได้ขัดใจ แต่ท่านก็อย่าได้ตะคอกเสียงใส่พ่อแม่ หรือด่าทอท่าน พูดอะไรไม่ดีกับท่าน เพราะบุพการีของท่านนั้น เป็นผู้ที่มีบุญคุณกับท่านมาก ถ้าท่านหลงพูดไม่ดี หรือด่าทอท่าน ชีวิตของท่านนั้นจะตกต่ำไปตลอด ชีวิตจะไม่มีเงินมีทอง และจะเป็นหนี้เป็นสิน ถูกเจ้ากรรมนายเวรสาปแช่งให้ชีวิตของท่านนั้นตกต่ำ ข้อที่2 ห้ามคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือปลูกต้นไม้มีหนาม หรือดอกไม้ทุกชนิดที่มีหนามเอาไว้หน้าบ้าน เพราะจะทำให้สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลออกไปจากชีวิต และยังคอยทิ่มแทงกระเป๋าเงินของท่านให้รั่วไหล ซึ่งเป็นเหตุให้ท่านเก็บเงินเก็บทองไม่อยู่ ไม่ว่าท่านจะหาเงินมาได้มากสักเท่าไหร่ ท่านก็จะมีเหตุปัจจัยให้ท่านต้องจับจ่ายใช้สอยเงิน จนทำให้ท่านนั้นยากลำบากในที่สุด และอีกอย่างหนึ่ง การปลูกดอกไม้ หรือต้นไม้ที่มีหนามไว้หน้าบ้าน เปรียบเหมือนหนามจะทำให้ท่านมีโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงอีกด้วย ข้อที่ 3 ห้ามเอากระเป๋าสตางค์ของท่านไว้ที่ต่ำ หรือไว้ในที่สกปรก อย่างเช่นใต้เตียง หรือหลายๆที่ในบ้านของท่าน หรือที่ที่คนพลาดพลั้งไปเหยียบได้ ที่ครูบาอาจารย์ห้าม ก็เพราะว่า เงินหรือกระเป๋าเงินของท่านนั้น เป็นสิ่งที่เป็นมงคล เพราะว่าเงินนั้นจะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น ทำให้ชีวิตของท่านสะดวกสบาย และสามารถแก้ปัญหาบางอย่างในชีวิตของท่านได้ เพราะฉะนั้น เงินจึงเปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คอยอำนวยอวยผล ทำให้ชีวิตของท่านดี และไม่มีอุปสรรคปัญหาในชีวิต ท่านจึงควรรักษากระเป๋าเงินของท่านให้ดี เอาไว้ในที่ที่สูง เอาไว้ในที่ที่เหมาะสม และอย่าได้พลาดพลั้งให้ใครเตะ หรือหลงโยนกระเป๋าของท่านทิ้ง เพราะจะทำให้เงินออกไปจากชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นหนี้เป็นสิน เงินทองก็มักจะขาดมืออยู่ตลอด ข้อที่ 4 ห้ามรับประทานอาหารในงานศพที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องของตัวเอง แต่ยังไงก็ตาม ท่านก็สามารถรับประทานอาหารได้ หลังจากที่บ้านหลังนั้นเป็นบ้านเย็น ซึ่งบ้านเย็นก็หมายความว่า หลังจากที่ได้เคลื่อนย้ายไปทำพิธีทางศาสนาสำเร็จแล้ว แต่ถ้าศพยังอยู่ในบ้านอยู่ เตือนเด็ดขาด คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ห้ามรับประทานอาหารเด็ดขาด เพราะจะทำให้ท่านทำมาหากินไม่ขึ้น ทำอะไรก็มักจะเป็นหนี้เป็นสิน และจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นในบ้านของท่าน จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับญาติพี่น้อง หรือตัวท่านเอง หรือคนใกล้ตัวของท่าน และอีกอย่างหนึ่งก็ยังทำให้ท่านสุขภาพไม่ดีอีกด้วย มักจะมีโรคภัยไข้เจ็บ และสิ่งไม่ดี สิ่งที่เป็นอัปมงคลเกิดขึ้นในชีวิต เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จงระมัดระวังด้วย ข้อที่ 5 ข้อสุดท้าย ห้ามสาปแช่งคนอื่น ห้ามพูดไม่ดี ห้ามติฉินนินทาต่อคนอื่น เพราะเนื่องจากว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีบุญมาเกิด ถ้าท่านอยากให้บุญเก่าของท่านส่งผล อยากให้บารมีเดิมของท่านส่งผลต่อชีวิตท่าน ก็ต้องอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ทำตนให้พร้อมด้วยศีลสมาธิ และหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เสมอ และบุญเก่าบารมีเดิมที่ท่านเคยสร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาตินั้น จะช่วยนำพาชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทอง และประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ถ้าท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ติฉินนินทา หรือด่าทอคนอื่นอยู่เสมอ ใช้วาจาสร้างปัญหาต่อคนอื่น บุญเก่าที่ท่านเคยสั่งสมมา ตั้งแต่อดีตชาติก็จะไม่ส่งผล ชีวิตของท่านก็จะตกต่ำ เพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เมื่อจะดีก็จะดีกว่าคนอื่น เมื่อจะชั่วหรือเมื่อจะตกต่ำนั้น ก็มักจะตกต่ำกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้น คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ให้ระมัดระวังตัวเอง อย่าได้พลาดพลั้งสาปแช่งคนอื่น เพราะคำสาปแช่งที่ท่านพูดให้คนอื่นนั้น จะย้อนกลับมาเป็นการสาปแช่งตัวท่านเอง ในเมื่อเป็นแบบนั้น ชีวิตของท่านในชาตินี้ จะไม่เจริญรุ่งเรือง และจะตกต่ำ ข้อห้าม 5 ประการนี้ เป็นเพียงคำเตือนจากครูบาอาจารย์และหมอดูทั้งหลาย ที่นิมิตเห็น ซึ่งคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หลีกเลี่ยงได้และไม่เคยทำ ชีวิตท่านนั้นก็จะเจริญรุ่งเรือง และจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต แต่ถ้าท่านมักจะทำอย่างนี้เป็นอาจิน ชีวิตของท่านนั้นก็จะมีแต่ตกต่ำ ไม่เจริญรุ่งเรือง แต่ยังไง ถ้าท่านหลงผิด เคยทำสิ่งเหล่านี้ ก็ขอให้ท่านลดละ และอย่าได้ทำอีกเลย ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน และขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับฟัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องบุญนำพาด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ